ชื่อบุ๋มนะคะ เป็นเจ้าของร้านต่อตระกูลลูกชิ้นปลาค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ แล้วจะเปิดสาขาสี่เร็วๆนี้ และพี่บุ๋มก็จะทำธุรกิจนะคะจิมด้วย แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกค่ะ กว่าพี่บุ๋มจะประสบผลสำเร็จนะคะ พี่บุ๋มก็ทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลย สิบ กว่านะคะ เพราะพี่บุ๋มชอบทำธุรกิจนะคะ และปัจจุบันนี้พี่บุ๋มก็อายุ สามสิบห้า แล้วนะ วิธีการทำธุรกิจของพี่บุ๋มนะคะ ทุกคน พี่บุ๋มนะคะ ได้ทำธุรกิจแล้ววางระบบไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้พนักงานนะคะเขาทำซึ่งพอพี่บุ๋มทำธุรกิจมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วประสบผลสำเร็จ พี่บุ๋มก็เลยทำช่องหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นช่องของ TikTok ที่แชร์ไอเดียเกี่ยวกับธุรกิจของพี่บุ๋มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วพี่บุ๋มบอกอย่างหนึ่งนะว่าใครที่ติดตามพี่บุ๋มใน TikTok นะคะ ทุกคนพี่บุ๋มจะบอกว่าได้ประโยชน์มากๆ และสิ่งนี้คือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับพี่บุ๋มด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากที่พี่บุ๋มทำธุรกิจแล้วนะคะ พี่บุ๋มก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ตอนช่วงบ่ายนะคะ พี่บุ๋มก็มาออกกำลังกายที่จิมนะคะ ออกกำลังกายดูแลรูปร่างของตัวเองค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่พี่บุ๋มทำอยู่ทำธุรกิจฟิตเนสแล้วแล้วทำธุรกิจอาหารสุขภาพด้วยนะคะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าพี่บุ๋มมีหลายธุรกิจคงคิดว่าพี่บุ๋มจะยุ่งใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ พี่บุ๋มมีวิธีการจัดการมันทั้งหมดเลยค่ะ และผมจะเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ทุกปัญหานะคะ ให้แบบโดยด่วนเลย ถึงจะเจอปัญหาเล็กน้อยก็ช่างนะคะ พี่บุ๋มก็จะจัดการโดยด่วนและทันทีเลยค่ะ เช่นเดียวกับผิวค่ะ เวลาที่พี่บุ๋มเจอปัญหานะคะ พี่บุ๋มจะไม่ชอบปกปิด พี่บุ๋มจะแก้ไขทันทีค่ะ หลายอย่างเราพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเห็นผลจริง ไม่ว่านะคะบุ๋มจะอายุ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีนะคะ พี่บุ๋มก็จะดูเด็กลง <laughs>